โอ้งวดเมื่อกี้นี่ได้คักบ่ได้คักบ่
โอ้งวดวังหัน งวดวังหันกับ เขาชุดเต็มครับเขาชุดเต็ม
เขาก็ เห็นเจ้าว่ามักเลขธูปข่อยนะมันเข้าสเต็ปเลยแหม
ครับ เขาเลขชอบส่วนตัวเลขธูป
เออเพราะว่าข่อยก็ปล่อยไป50อยู่แล้วเลขล่างแล้วก็เลข ชอบส่วนตัวก็50อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะงวดนี้ข่อยมีเลขชอบส่วนตัวของข่อยพร้อมแล้วข่อยบอก
งวดนี้บอกครับ
มากกากเลยงวดนี้ล่ะ
เบ้า เป็นเลขธูปคือเก่าบ่ครับผม
แม่น
อืม
แต่ว่าข่อยบ่เคยปล่อยให้เขาไปข่อยบ่เคยปล่อยให้ข่อยปล่อยให้ไปช่องนี้แล้วช่องประจำนั่นแหละ
ครับผมอ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ข่อยบ่ปล่อยให้เขา
ครับผม ชุดเต็มนี่
อันนี้มันไปไหน
ครับจะ กินข้าวแลงไหมครับนี่
กินแล้วครับกินแล้วผมจะมาจากบ้านอีกหลังนี้คนจนเหมือนคนจะมา
อ๋อ <laughs> ผมก็เพิ่งจะกินข้าวแลงแล้วเมื่อกี้นี่ ครับ
ข่อยว่าข่อยคิดว่าเจ้าอยู่ว่าสงสัยเลขที่เขาแล้วแหละงวดนี้ก็แตกอยู่ที่ข่อยว่าอาจจะแตกว่าสามตัวคักๆเลยได้บ่เนี่ย
อ่ะ พอกินฮอดปุ๊บนี่ผมโทรมาเลยแมันบ่
ข่อยก็แปลกใจอยู่
<laughs>
งวดต้นหนึ่งมันมีสามตัวที่ของเพิ่น697เนี่ยแม่นบ่
แม่นครับมี697ครับ
เลขสูตรเต็มน่ะสูตรเต็มเพิ่นน่ะมันเกือบแตกเด้
ครับมี 697มี960ครับที่ติดเก้ากับหกมา
แต่ว่า แม่น นั่นล่ะข่อยเลยว่าโอ้
ครับ
เกือบนั่นนี่ว่าแต่ว่าสองตัวเราข่อยยังบอกว่าเดี๋ยวดูให้ดีเด้อมันบ่พลาดตะเกีย
ครับ ครับอุ้ย
ของเพิ่นเนี่ยสองตัวล่างน่ะบ่พลาดตะเกีย
เดี๋ยวเด้อมานี่ โอ้ชุดเต็ม10ตัวมันเข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี่
แต่เขาต้องมาต้องล่างก็9669 ไหม
โอ้ผมก็จะเห็น50ตอนเบิ่งตอนแรกเห็นแต่96
50ก็แตกเต็มๆเลยเหรอบ่ได้กลับเลยเหรอ
50เพราะว่าตัวนี้ขึ้นเน้นไปที่สองตัวล่างตรงๆถูกบ่ครับชุดเต็มสองตัว
แม่น
โอ้ย
ข่อยยังบอกว่าสองตัวล่างดูดีๆเด้อมันเข้าสุงวดข่อยยังบอกอยู่เด้อ
ครับ ครับผม
คนมีทุนนี่เขาแทงกัน
อืม
FC อยู่เยอรมันเขาแทงว่าสั่นเด้อสองตัวตัวละหมื่นตัวละหมื่นโว้ยเขาสนั่นมันไหวเลย
โอ้ย
ก็ได้เงินว่าสั่นบัดนี้ทางบนน่ะข่อยปล่อยต่องวดเนาะ9669ก็แตกอีกก็สั่นข่อยปล่อยไปน่ะ
อืม งวดว่าหัน
แม่นข่อยปล่อยต่องวดด้วย69อ่ะ
9669 แตกทั้งบนทั้งล่างครับผมอุ้ย
แต่เส้นบนตั้งล่างเลยเหรอ
ผมพอจะเห็นเลข50นี่ผมก็จะเห็นเดี๋ยวนี้นี่50 นี่
โอ้ยเจ้าเบิ่งดีๆว่าข่อยให้เจ้าสังเกตเบิ่งมาดี10ตัวนี่มันแตก
ครับ
ทุกงวด
ครับผม
เรื่องงวดเนี่ย10ตัวนี่จับตาให้ดูดีๆเลยแตกเหมือนเดิม
โอ้เพราะว่าที่เส้นขาบอกผมว่าเลข10ตัวนี่มันบ่เคยหลุดแม่นบ่ครับ
บ่เคยหลุดบ่เคยหลุดครับเลขล่างสองตัวนี่ไม่เคยหลุด
อืม
มา11งวดนี้งวดที่11ด้วยครับเนี่ย
ครับเดี๋ยววันนี้ล่ะสิเอาแขนลองลงกันนะ
งวดนี้ก็แตกอีกงวดนี้ก็แตกอีกเชื่อผมนี่
ที่ว่าตากระตุกข้างขวาเรียบร้อยแล้ว
งวดนี้แห้งเต้นระบำเลยครับงวดนี้แห้งเต้นตึงตึงตึงเลยครับปล่อยเลขไปเต้นเลยครับผมว่ามันโอ้ยเอาอีกแล้วผมคิดในใจว่าเลขเอาอีกแล้วงวดนี้ผมว่า
<laughs> เต้น ครับ เต้นจังหวะสามช่าเลยบอกเรา
ตามท่าได้ครับคันขางซ้ายผมสิบ่ให้ FC ซื้อเลยแล้วว่าข้างขวาผมบอกว่าแตกงวดนี้ก็แตกอีกดูดีๆรถติดตัวไอ้ข้างล่างนี่สองตัวล่างนี่
ครับ ครับผม บัดนี้เลขชุดเต็มนี่ ไอ้ มาได้มาทั้งบนทั้งล่างครบไปครับตอนนี้
ครบแต่ว่าชุดเต็มนี่เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นให้ปล่อยอีก4 มื้อวันที่8เพิ่นว่าแล้วว่าค่อยปล่อยไปเพิ่น
อ๋อชุดเต็มนะ
แต่ว่า ครับแต่ว่า3ตัวล่างนี่ปล่อยได้เอ้ย2ตัวล่างนี่ปล่อยได้4ตัว
ครับ
3ตัวบนก็ปล่อยได้4ตัวแล้วบอก
ครับ
แต่ว่ามื้อวันที่8นี่ค่อยปล่อยอีกที่เหลือแล้วสิลงให้พร้อมแล้วบอก
ชุดเต็มนะ
ครับ
อ๋อเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ที่ปล่อยมาชุดแรกเนี่ยที่คัดมามันจะบ่เข้า
บ่เข้าครับ
นะครับเนาะบ่เข้า แต่ว่ามาเข้าชุดเต็มทั้งหมดเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่เข้า ชุดเต็มนี่เข้าผมยังบอกว่าดูดีๆเด้อชุดเต็มนี่
ครับ
บางครั้งเพื่อเป็นวงบ่ถือแล้วก็บอกอยู่ว่า แล้วแต่บุญวาสนาของ FC เด้อ
เอา
เรา
มือนี่
บอกให้ดูดีๆภายใน10ตัวนี้ออกแน่นอนแล้วบอก
ครับ ครับเอามือนี่ผมก็
แต่วันนี้เราก็บอกคำเดียวคือเขา
ครับ
10ตัวล่างนี่ แตกแน่นอนวันนี้ก็แตก
แตกแน่นอน
เราเลขให้ผมปุ๊บตากระตุกเลยครับเลขตัวเลขตาเป็นว่าซั่นว่าผมมาแตกอีกแล้วเลขว่า
ครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมสิผิดหวังแถมมือนี่เป็นจังไดบุ
เป็นยังไงครับ
มือนี่มีความหวังว่าสิได้ชุดเต็มนี่ครับนี่
ชุดเต็มนี่ต้องวันที่8ครับเพราะว่าเพิ่นมาเอาช่องเพิ่นกับบ่ได้
อ๋อ
อาจารย์สั่งเลย
ครับผม
เอาชุด3ตัวไปก่อนแล้วบอกแล้วก็3ตัว ไปก่อน
ครับ
อาจจะอยู่ในนี่ก็ได้แล้วว่าอาจจะอยู่ในนี่ก็ได้ขนาดประทันวงนี่นี่
ครับ ครับผมอาจจะอยู่ในนี่ก็ได้เนาะ
อาจจะอยู่ในนี่ที่จะเอาไปนี่ก็ได้แล้วบอก
ครับชุดเต็มวันที่8
จะเป็นวันที่8ครับ
วันนี้วันที่5อีก3มื้อนะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
เอาก็จังไดเฮาก็เอาชุด คัดเน้นมาเบิ่งก่อนก็ได้ตัวครับให้ทาง FC เพิ่นเอาไปพิจารณาก่อนครับผม
ครับ เอาข้างล่างก่อนเนาะ
เอา3ตัวก่อนครับ
เอา3ตัวก็มี940
บน
ครับ
940
ครับ864
ครับผม864ครับ
ครับแล้วก็มี เดี๋ยวผมเบิ่งสมมุติกัน แล้วก็มี25 เอ้ย245
245ครับผม
ก็จะ741
741ครับ
ครับอันนี้คือชุด3ตัวนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เลข2ตัวเด้อวันนี้เด้อ
ครับ
มันจะมี45
45
ครับแล้วก็40
ครับผม40
แล้วก็5 25
25ครับ
ครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ17
17ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ17
17ครับ
อันนี้ผมคัดให้เจ้าเด้อีกช่องนึงผมปล่อยไปอีกตัวนึงดิเพราะว่าผมคัดให้เจ้าตัวพิเศษ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่ามันอยู่ใน10ตัวนี้
ครับ
อีกช่องนึงผมให้ไปแต่ว่าคัน10ตัวมันก็สิอยู่น้ำกันนี่แหละแต่ว่าผมเอาชุดล่างเจ้าแต่ว่าชุดบนผมให้เพิ่นไปแต่ว่านี่มันเป็นชุดล่างของเพิ่น
ครับผม
เอาเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้ เจ้าทวนเลขให้ผมฟังได้ว่ามันมีตัวไหนแน่2ตัว 3ตัวเนี่ยเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ ครับ
อันนี้ถือบ่
เอาบนมี สามตัวบนมี940
940นั่นบ่ครับ
ครับ8 864
864
245
2 245ถูกครับ
แล้วก็741ครับผมสี่หาง
ครับถูกต้องเลือกข้างล่าง
สองตัวล่างนี่มี45
ครับ
40 25ครับผม
25
แล้วก็17
ครับถูกต้องแต่ผมให้ขึ้นไปนี่สองตัวล่างนี่90มี90แล้วก็
ครับ ครับผม
45แล้วก็25ผมให้ไปเพิ่นผมให้เพิ่นไปเรื่องนี้ครับ
อ๋อสามคู่มั้ครับ
ครับแสดงว่าเจ้าได้ไปอีกแล้วสองตัว
อืม เอาผมก็สิเอา90ใส่ลงไปน้ำแล้วเพราะวันอยู่1 ใน 10เนาะ
แม่นเนี่ยเอาผมบอกไปเนาะผมลงปากว่ามัน
ว่าเป็นหยังผมได้ครึ่งหนึงก็
ตกไปผม
ผมได้ครึ่งหนึงก็ <laughs> โอเคครับ ได้ครึ่งหนึงนะ
เจ้าได้ตัวละ1 2 3 4 5เจ้าได้ไปหาตัวแล้วเลขหาตัวสำหรับเจ้าเห็นไหม
แมนครับ
บัดนี้สามตัวนี่เพิ่นจะมารับรู้เด้อ
ครับผม
อันนี้ผมให้ไปในชุดเต็มของเพิ่นด้วยนี่
ครับ
864กับไป741เนี่ย
ครับ
ครับบัดนี้ตัวที่เพิ่นเจ๋งๆไว้เล้งๆไว้นี่หลักสี่เด้อครับข้างล่างการันตีเลยมาแน่นอนแล้วบอก
หลักสี่เนาะ
ผมปล่อยตรงวดคือ45 46เด้อครับเลข
ครับผม
แต่ว่าเราการันตีว่าล่าง หนีสี่บ่ได้
ล่างนี่คือ
คัน
เด่นสี่เลยมันบ่ครับ
สี่ครับใจจริงนี่คันเราบ่ได้คัดมาให้เราสิบอกรูดเลย40ถึง
อืม
46เลยแล้วบอก
ครับผม
ไอ้ถึง 47เลย
ครับ
เราบอกอะแต่ว่านี่เรามาให้นี่ที่นี่จริงอยู่คือ45 46แต่ว่า
ครับ
เราบอกผมนี่ว่าถ้าใจจริงนี่ถ้าเขาซื้อเองเขาหลุดเลยเราบอกวันนี้สี่ไม่ได้เลขล่าง
เลขล่างนี้สี่ไม่ได้เนาะ
แต่ข้างบนนี้เก้าไม่ได้หลักร้อยนะ
อ่า อ๋อเก้าหลักร้อย
เขาบอก ครับเก้าหลักร้อยหนีไม่ได้เลยแต่ว่าต้นไม้ก็ขึ้นหลักร้อย แต่ข้างหลังนี่เราแกก็มีตัวหายแล้วก็บอกอะ แต่ให้ FC ดูเองภายใน10 ตัว ตัวไหนมีหลักเก้าเล่นเลยแล้วบอกเราถึงวงกลมอายุแล้วบอกอะ
ครับ ครับผม อืม
แต่ว่าใหญ่คนมีโชคสังเกตว่าเลขแล้วขางล่างนี่ครับบ่มีหลุดเลยครับแล้วก็บ่ได้กลับยากเลยครับ
ครับก็คือตรงๆเลยล่างตรง
ครับเพราะว่าหน้าก็เคยเอาไปตัวนึงแล้วแม่นบ่แล้วที่ผ่านมาผมก็บอกว่าบ่ได้กลับด้วยครับแม่นบ่
ๆแม่น แม่นครับแม่น
ให้สังเกตดีๆ
สองงวดที่ ผมจดไว้สองงวดแล้วก็คือเขา75 ตรงๆงวดล่าสุดเมื่อกี้ก็เขา 50แม่นครับ
ครับ อันหน้ามันเอาน้ำผม2 งวดแม่นบ่ แล้วก้อนหนังนี่อีก2 งวดเนี่ยคือโป๊ะเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้คุยกันซื่อๆผมไม่ได้จด
ครับแต่นั่นแหละบ่ได้อันนี้บ่ได้จดนะครับแต่ว่าก้อนหนังนี่ก็คือเป๊ะเลยของเพิ่น
<laughs> ครับก็ตรงๆคือกันตรงๆครับเข้าตรง
ครับไม่มีกลับด้วยแล้วก็ไม่มีขึ้นบนด้วยครับเพิ่นว่าล่างขึ้นล่างนี่ของเพิ่น
ๆครับ อื ม โอ้คักอีหลีคักอีหลียอมรับเลยครับนี่
ครับ ผมยังว่าอุ้ยผมอาจารย์ผมจะบอกเจ้าเลยว่าให้ยังกับพระญี่บุญน่ะ
ครับ
เอาเลขไปปล่อย FC เขาเจ้าได้ถือแม่ของผมนี่ไม่ต้องกำหนดว่าซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่เจ้ามีเงินเท่าไหร่เจ้าอัดไปเลยขอให้เจ้ามีทุนได้ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นบอกอะ
ครับ ครับผม
แล้วก็มันขึ้นอยู่กับบารมีของคนบางคนเข้าไปแล้วเขายังไม่ซื้อเพราะเขาลืมจริงๆแบบนี้
ครับ ครับ
FC โทรหาผมจดไว้อยู่เช่นขาแต่ไม่ได้ซื้อจังซี่กันนี้
<laughs>
พอมาวันนี้ผมเลยว่าเอาไปทำไมล่ะเอาไปแล้วไม่ลืม
ครับ
ไม่ซื้อน่ะลืมผมว่าเนี่ย
ครับ โอ้ยผมเป็นหยังคือผมคือมองมาเห็นเลข50สันนี่ผมว่าเห็นเลข50นี่ขนาดจดมากคักๆนะเพราะว่าผมมามัก 50 05ผมมักเลข 05
มีบ่ มีบ่แบบนี้เจ้าเอาไปมีบ่ผมถามเจ้าทำนี้แหละ
มีตัว50เมืองเกิ้งอยู่ผมก็เห็นนี่ไหม
ผมยังบอกว่า
เงืดคือกัน
เจ้าชอบเลขเขียนโตแล้วเขียนขาวโอ้ยผมมักตัวนี้พิเศษเลขขึ้นกับนี้ผมยังบอกอยู่ดีว่า 50กับนี้เด้อผมยังบอกอยู่เลย
ครับ ครับ <laughs>
แล้ววันนี้เจ้ามักซี่ว่าผมจะบอกคนฟันธงให้เจ้าไปซื้อผู้เดียวเลยเลข
เอา อ่า ผมได้เลข04มานี่
เลขล่าง มีว่าของผมตรงนี้ด้วยครับผมจะบอก
มีตัวนี่มาเป๊ะๆเลยผมได้เลข04มา
นะ 904นี่แหละของเพิ่นน่ะตัวเก่งเลยเหรอ
ครับ ได้มาจากหม่องเก่าที่ผมได้05มางวดที่แล้ว
ครับ
งวดนี้ผมได้ 04 มา
แล้วงวดนี้เพิ่นตัวเก่งเนี่ยที่เพิ่นจีวงให้ได้ผมจะบอกก็คือ 904นี่แหละผมบ่ปากผมบ่ทันได้วงให้ผู้ใด
ครับ อืมสิเป็นตัวเน้นมันบ่ครับ
นี่แหละเพิ่นวงให้มาตัวนี่แหละ904นี่แหละไอ้940นี่แหละครับ
ครับ
อันนี้เจ้าอัดคลิปบ่นี่
อัดแล้วครับ
ดังแล้ว ดังแล้ว
ครับ ดังแล้วดังแล้ว
แมน
เอาว่าได้ครบนี่นี่ครับ
แตกแล้ว
ขาดเลขชอบส่วนตัวครับผม
เลขชอบส่วนตัวผมเด็ก
ครับผม
ผมจะบอกได้ผมจะบอกเพื่อน ผมจุดธูปในวันพระผมได้901
901
เจ้าเข้าใจบ่ว่ากับเลข904นี่งวดที่แล้วผมได้501แม่นบ่ครับ
051ครับ
051แม่นบ่
ครับ
ตอนนี้เอาหนึ่งหนีมันสิเหลืออยู่50งวดนี้ก็ได้มาอีกแล้ว
ครับ
901เอาหนึ่งหนีก็สิเหลือเลขหยัง
90เหรอครับ
ครับนั่นล่ะผมอยู่ซื้อ2ตัวที่090เลขงวดนี้ข้างล่าง แต่ของเราก็มีคือกันแต่ว่าเป็นเลข3ตัวของเราในพระอาจารย์
เก้า
คือ 940แต่ว่าตัดเลนกับ40
ครับผม
90ได้แม่นบ่จะว่า
ครับ แมนครับแมน
นี่แหละผมเลยว่าตาผมกับทุกข้างขวาวันนี้ผมขับรถมาจากบ้านหลังอยู่วันจันทร์ผมมาอ่อน
ครับ
เฮ้ยมันคนมีโชคที่ว่าโทรมาเอาเลขเนาะผมคิดเลยเจ้าโทรมาพอดีเลย
<laughs>
ผมนั่งเล่นยุ่นโอ้แตกอีกแล้วเลขคนเป็นที่แตกอีกแล้วข้างล่างแตกอีกแล้วผมว่า
ครับ โทรหากันกันขึ้นเนี่ยมันนี่แตกไว้วงมัน
งวดนี้ใครว่าดับก็ช่าง
ครับ
ผมจะแทงเลยหลักสี่ผมจะเอาให้
บ่ต้องสนใจเลขดับผมบ่สนใจเลขดับที่ผมเพราะว่าผมบ่เชื่อเลขดับแหม
จน กลางเลยผม ผมไม่เชื่อครับเลขดับนะไม่เชื่อ
ครับเลขดับนี่ผมบ่เชื่อเลยมักตัวไหนผมเล่นโลดจังซี่นะผมซื้อโลดนะ
ครับใครเขามาเขาซื้อเลยเขาว่าดับกระช่างครับเขาซื้อเลย
ครับผู้ใดว่าดับกระทาง
ครับผู้ใดว่าดับกระช่างซื้อเลย
ครับ เอาบัด
วันนี้เขากับฟันธงได้สี่ล่างดับผมบอกโอ้ยมึงออกมึงเอาเบอร์ไม่กูหน้าซุ้มสี่ดับนี่แหละขนองวันนี้นะไม่ผมเลยว่ะ
งวด งวดนี้บ่ครับ
เอ๊ะเขาบอกว่าสี่ดับสี่ดับจังไงพระอาจารย์ของมันมีแต่สี่เนี่ยเขาบอกฟันธงพร้อมนะ
อ๋ อ
มันไม่ดับเลยอะ
ครับ
ไอ้ดับดับนี่แหละมันหงายท้องมาแล้วไอ้พวกเซียนดับดับนี่แหละ
ครับ อืม
มันไม่ดับงวดนี้มันล่างดีไม่ดีมันติดศูนย์มาอีกนะผมว่า
ครับ
ของเราก็มี
40จังซี่เนาะเป็นไปได้คือกัน
เราให้มา3ตัว940นี่คนมีโชค
แม่นครับแม่นแม่น
เลข3ตัว
แม่นครับ
แต่คิดเป็นเลขรุ่นเลขตู้ผมในบัตรเนี่ย
ครับ
901อย่าลืมได้ว่ามันเข้ากันกับเลขตู้ผม
ครับ
งวดบนหนึ่งจะเป็นไหนมาหาศูนย์ผมจุดได้
ครับ
051แต่
ครับ
เพราะผมเป็นคนไหว้พระวันศีลแล้วผมแบบภาวนาเอามันจะเข้ากับของเกินบัดนี้ผมฝันนี่ผมฝันผมบอกฟังก่อนผมฝัน
เอามึง
ผมเอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยง
งวดนี้บ่ครับงวดนี้บ่
แม่นผมเอาเลขไอ้ชุดนี้แหละไปเสี่ยงเลขล่างนี่นะเอาไปเสี่ยงเนี่ยผมไม่ได้แยกตัวนี่ผมเอาเสี่ยงหมดเลย
อืม ครับผม ครับ
ผมฝันว่าเขามาถามซื้อไก่ผม3ตัว
ครับ
ไก่ตีเนี่ย แต่ว่าตัดมันเอาแถมมันเอาตัวเดียวมันบอกเอาตัวเดียว
อืม
แต่ว่าให้เอามาเบิ่ง3ตัวเอาตัวเดียวเอาไก่ตัวเดียว
อืม
มาถามซื้อไก่ผมเอาไปตัวเดียวพอผมบอกเอาตัวเดียวพอ ผมก็ ที่เก้าแล้วผมว่าเนาะ
ครับ
ไก่กับเก้าเนาะถามเอาตัวเดียวเราตีเป็นหนึ่งเลยเหรอเป็นหนึ่งเก้าเลยเหรอผม
แต่อยู่ในเลขถูก901
แมนครับ
ครับแต่ว่า91 นั้นบ่ได้อยู่91นั้นบ่ได้อยู่ในชุด10ตัวล่างนี่เหรอครับ
แล้วเพิ่นให้มาเป็น บ่ได้อยู่ครับแต่ว่า มันมีเก้าอัน ยวน4 4 940นะครับ
ครับ
และ990มันติดมากับ940ของเพิ่นนะครับ
แม่นครับแม่น
ผมเลยซื้อ9091ตัวบัตร
ครับ
ดีบ่ดีขนาดรถมาก็ต่ำของเพิ่นนี่ตัว
ครับ
940นี่นะ แล้วมันไปเข้ากับเลขทูปผมนะครับ91ของผมเป็น901นะครับผมเลยซื้อไว้9091เป็นที่นะครับเลขนี้
ครับ ครับผม
ครับ
เอาชัดเจนชัดเจนแบบนี้ผมก็สิบ่ทวนตัวเลขให้ FC ฟังดอกเพราะว่าบอกไปตั้งแต่ต้นแล้ว
เจ้ายักเสนะเจ้าเบิ่งให้ดีนะเจ้ายักใส่เสนะเลข10ตัวหลังเนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะลงทุนน้ำหมดทั้ง10ตัวอยู่ดอกตัวละนิดๆหน่อยๆอยู่ตามมีกำลังเพราะว่างวดของหันเกือบบ่ได้ทุนครับผม
ครับ เจ้าซื้อไว้ตัวละ200ก็ได้เงินแล้วผมบอกไว้
ครับ
มื้อนี้เจ้าได้ไปจักโตมื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปบอก
ห้าตัวครับห้าตัวเดี๋ยวอีก
มันหาโตตัว เจ้าเลี้ยงหาโตนึง
ครับ วันที่8ตอน ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเนาะ
เท่านี้แหละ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 
ครับผมสิโทรมาเอาอีกห้าตัวครับผม ครับ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวสำหรับ
บอก FC เลยว่าขอให้โชคดี
ครับ ครับผม
เลขผมนี่มีกำลังเท่าไหร่อัดไปเลยผมไม่จำกัดให้รวยไปเลย
ครับผม ครับ
ไม่จำกัดรวยไปเลยผมบอกแล้วก็งวดสุดท้ายด้วยให้รวยไปเลย
ครับ ครับ
ครับเอาโอเคเนาะ
เอา ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเช่นขาครับ
โชคดีโชคดีครับครับครับรวยรวยรวยทุกคนครับ
ครับผม